อ่ะทุกคนหวัดดีครับหวัดดีครับ ไปลื้อนี่มาใน สวปแบบนี้นะครับผม MG นะครับผม Sazabi World Car นะครับผมบอกได้เลยว่า เฮ้ย เป็นตัวที่แบบ อันนี้อยากจะมาทำสีนะ คือแบบ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเอามาทำอยากเอามาเล่น อยากเอามาทำสี เอ้า มันหักเหรอวะ นะ เดี๋ยวต้องมาดู เอาเช็คก่อน ไม่รู้ ลืมแล้วติดยังไงต่อยังไง นี่ ใครมีเกิน2ตัวมั่งนะ มาคุยกันนะ เฮียก็ว่าจะมา ลื้อออกมาทำสีนะ ล้างสีทำใหม่ ประมาณนี้ มีอยู่ 2-3 ตัวนะ ทำสีม่วงไปแล้วตัวหนึ่งไง นะ ตัวนี้เห็นไหม รายละเอียดดีคุ้มถือว่าเป็นตัวสามัญประจำบ้านเลย ใครต้องมีนะ อ่ะ เดี๋ยวขอลื้อก่อน ชิ้นมันมีเยอะมากนะ ค่อยว่ากัน ไป ทำก่อน
2,000 years later.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ นี่ประกอบตัวนี้ไปนะครับผม 2 คืนแล้วนะครับผม ก็ เท่ดี ปวดนิ้วใช้ได้อยู่เหมือนกันเลย <laughs> บอกได้เลยว่า แม่งเอ้ย มีหัวร้อนบ้าง แต่ถามว่าก็สวยไหมก็ดูดีเหมือนกันนะ นี่หัวมันก็ นี่ใส่กระป๋องนี่ไว้นะ เดี๋ยว เสร็จแล้วค่อยเอามาใส่แต่คือตัวมันเสร็จแล้วนะ แต่คือว่านี่ดูพวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ backpack ของมันนะ อุปกรณ์ของมันก็เยอะอยู่ก็เท่อยู่เห็นไหมนี่ อย่างจับ อย่างจับนะ เท่อยู่เท่อยู่นะ ก็นั่งจะประกอบไป อันนี้ทำมาคืนที่2แล้ว ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเฮียก็ค่อยเอามาให้ทุกคนได้ดู นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ หน้าตาเท่ๆแบบนี้ นะ นี่ จ้าบไหมดูดีนะ มันก็จะมีสีขาว สีเทา สีทอง แล้วก็สี gunmetal นะ หลายๆอย่างนะ ผสมกันมีไฟด้วยนะ ที่หน้าอกนี่เปาปฏิกรณ์แต่คือว่าเนี่ยให้ดูข้างล่างเนี่ย ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบพวก backpack ของมันแบบเยอะมากนะครับผม ก็คือว่าไม่รู้จะยืนอยู่หรือเปล่า แต่มันมี action base มาให้ ก็เท่อยู่นะ เนี่ย ประมาณนี้ นี่ ไอ้ก้นๆตรงนี้นี่เห็นไหม เวลาขยับตรงเนี้ย มันจะมียืดออกมาได้ด้วย พอมีลูกเล่น พอมีลูกเล่นนะ ไฟของมันเนี่ย มัน ตรงหน้าอกเนี่ยแล้วก็มีแท่งยืดออกมานะเป็นชิ้นเดียวนะ นำแสงมาที่ตรงตานะเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีไฟที่ตานะเพิ่มขึ้นก็ดูว่าเท่ดูว่าถ่ายมา ทำมา2 วันแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะ ประกอบ ส่วน backpack เยอะอยู่เหมือนกันไม่รู้มันจะยืนด้วยด้วยเปล่านะมันมี action base มาให้เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันใน ยางจับนะมันเป็น เนี่ยโครงเหล็ก หนักๆเลย นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ไป นั่งประกอบกันดีกว่าลุย นะ ตัวมันเสร็จแล้วล่ะแต่คือว่าเดี๋ยวมันมี decal คือมีสติกเกอร์แล้วก็มี decal น้ำนะ ก็ ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่านะ ยังไม่ได้หยิบมาดูแต่ก็แผ่นใหญ่อยู่เหมือนกันน่าจะประมาณคืนนึงอะนะ สิ้นอาทิตย์นี้ก็น่าจะได้อยู่ นะว่าจะน่าจะเสร็จอ่ะ ก็ รอดูนะจ๊ะ ใครอยากได้ก็ไปตามกันแต่ราคาเฮียยังไม่รู้นะว่ามันเท่าไหร่นะไอตัวนี้ ค่อยว่ากันละกันอ่ะประกอบคู่มือก็ดูง่ายดีนะครับผมแล้วมึง ค่อยว่ากันเลยรอดูรีวิวแล้วกันไปขอนั่งทำก่อนเด้อบ๊ายบายลกไหม <laughs> อย่างลกเลยตู้นี้เฮียสั่งตู้พ่นสีไปอีก2ตัวเป็นม่านน้ำตัวหนึ่งแล้วก็เป็นตู้ของ Vertex อีกอันหนึ่งนะก็ อยากลองอ่ะ ลองอาจจะได้รู้ไงใช่ไหมพูดให้ฟังว่าเฮ้ยอันไหนมัน work อันไหนมันเป็นยังไงนะ ประมาณนี้ลองให้ปะ ขอนั่งทำต่อเจอกัน เดี๋ยวนั่งถ่ายทำแลบดีกว่า หิวข้าวด้วย ต้องต่ออะไรกันอยู่มาคุยกันได้นะครับผมนะ ใครอยากใครรอรีวิวตัวนี้ก็บอกกันแล้วกันนะเดี๋ยวรีบทำนะจ๊ะไปประกอบเด้อ
Tomorrow.
เฮ้ยนี่วันนี้จะมานั่ง ได้มาจากวันก่อนนะครับผมก็คือว่าซาซาบินะครับผมเวอร์กาเคยประกอบไปแล้ว 2-3 ตัวแต่คือว่าไอตัวที่วันก่อนเอามาให้ดูประกอบแล้วก็ยังแบบไม่ถูกใจเพราะว่าอยากจะทำสีใหม่ไม่อยากจะแกะ จากตัวเดิมกลัวเสียหายแล้วก็อยากจะแบบขัดใหม่ตัวนี้ตั้งใจทำเนียบๆเลยนะนี่จ้าบจ้าบอ่ะไปนั่งตัดออกจากเกตแยกแผงดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวมานั่งเล็ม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 นะเมื่อคืนก็นั่งทำไอตัว ที่บ้านไปนะแต่คือว่าเดี๋ยววันนี้ตัดเกตเสร็จได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละแล้วก็กลับไปทำไอตัวนั้นต่อนะนี่โปรเจกต์ใหม่ เฮ้ย
A few moments later.
โอ้มา นี่ นั่งทำอันนี้นี่ นี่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 อันนี้คือตัวที่ ให้ดูเมื่อกี้นี้ นี่กล่องใหม่นั่งตัดอยู่นี่เห็นไหมนี่ นั่งตัดนั่งตัดนั่งตัดเห็นไหม เอาใหม่เลยเอาของใหม่เลยดีกว่านะเนี่ยแยกออกมาเป็นกล่องๆนะครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะเฮีย อยากจะมาแนะนำนิดนึงนี่ เวลาตัดนะ ให้ดูโฟกัสหน่อยสินี่ นะเนี่ย ให้มันเหลือตอหน่อยเห็นไหม ให้มันเหลือตอนิดนึงเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้ขัดกัน แบบดีๆนะสำหรับคนทำสีหรือคนไม่ทำสีก็ได้นะเพื่อที่จะให้ อย่างคนไม่ทำสีก็ไปใช้พวก จะพูดว่าอะไรอ่ะไอ ตะไบแก้วนะแล้วก็ฟองน้ำอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮียใช้ริเวทานเลยแล้วก็ อันนี้คือไปทำสีก็ไปขัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ใหม่เลยนะบอกได้เลยว่าโอ้โห500กว่าชิ้นนะอันนี้ ก็คือกลัวแกะออกมาแล้วมันมีปัญหาไงก็เลยแบบ เบิกกล่องใหม่เลยนะจ๊ะนี่แยกออกมาเป็นคอนโดแบบนี้ปึ๊บเป็นกล่องๆนะเป็นตามแผงตามแผงแบบนี้เพื่อที่จะได้แยกถูกเวลาพ่นหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วตอนที่มาประกอบทีหลังนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะนี่เนี่ยแยกมา บางคนก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องตัดออกมาเนี่ยคือถ้าเกิดประกอบเป็นไอเนี่ย ประกอบเลยก็ตัดตามคู่มือแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ถ้าจะมาทำสีหรือว่าเน้นทำแบบนี้ผมว่ามันก็จะ ฝึกไปสำหรับที่เราจะทำ สีในอนาคตอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอนั่งทำก่อนแล้วกันนะ เบิกกล่องใหม่ สุดยอดไปเลยจริงๆแล้วอยากทำไอ้นี่ไว้ อยากทำสีไอ้ตัวMGSD นะนั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ MGEX Master Grade Extreme นะอยากทำ สไตล์ แต่ตอนนี้ก็ เอานี้ไปก่อนค่อยๆทำแล้วก็มีกลับไปทำที่ตัวเมื่อวานไอตัว งานจีนนะ แล้วก็ ทำซ้อนกัน3ตัวเลยแล้วก็มี turn A อีกตัวหนึ่งนะก็ พ่น เขาเรียกว่าอะไร ตัดแต่งประกอบรองพื้นไปนะแต่ตัวนั้นใช้เวลานิดนึงเพราะว่า เดินลายด้วยเพิ่มไปด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวทำต่อนะเนี่ยมีกันดั้ม หลายตัวอันเนี้ยไป ทำเสร็จแล้วนะแล้วก็อันนี้ไปซื้อมือสองมากะจะ เดินลายใหม่นะก็เลยไปซื้อมือสองมาไม่กี่ร้อย800เป็น1 ต่อ 100นะครับอันนี้ก็รอรีวิวนะอันนี้แค่เอามาดูเป็นตัวอย่างนะซาซาบี้อันนี้อันใหม่นะที่บ้านก็ไปนั่งทำอีกอันหนึ่งแล้วกันนะตอนที่ คือ นี่สีซื้อมาก็ โมโดวันหลังจะมารีวิวสีโมโดให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงถือว่าชอบเลยนะก็ยังไม่ได้รีวิวเพราะว่าตอนแรกใช้สีโมโดกับ ทินเนอร์บากินัวแต่พอสุดท้ายแล้วอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็เลยซื้อสีโมโดแล้วก็ทินเนอร์ของโมโดมาแล้วก็ลองดูดิว่ามันแตกต่างหรือมันจะดียังไงแต่ถ้าเกิดแบบตรงสูตรมันก็น่าจะ work อะสีมันจะได้แบบแตกตัวได้ดีขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะขอนั่งทำก่อน ซาซาบิเวอร์การเนี่ย 400-500 ชิ้นน่ะต้องมีนะครับชิ้นเล็กๆก็มี อ่ะไปต่อขอนั่งทำงานต่อแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันฝนก็ตกเลยเฮ้ยฝนหยุดได้ไหม เดี๋ยวจะได้กลับบ้านขอนั่งตัดอีกสัก 4-5 แผงนะ เป็นคอนโดเลยปัดโท